สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ เลข 5 ตัวนะคะมาครบ 2 ตัวบนนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะเลข 5 ตัวนะคะมาครบ 2 ตัวบนนะคะ สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรนะคะที่แอดคัดมานะคะจะเป็นสถิตินะคะ เดินยาวนะคะแต่จะมีแบบยาว สูตรแบบยาวขั้นเทพก็จะเดินยาวกว่า 18 งวดแบบนี้นะคะอันนี้เนี่ยสูตรที่1เนี่ยจะเป็นสูตรคัดนะคะเดี๋ยวแอดจะ เป็นสูตรคัดความหมายของสูตรคัดก็คือแอดคัดมานะคะเลือกมานะคะนำเสนอให้กับเพื่อนๆแบบนี้นะคะสถิติในการเดินของเขานะคะ18 งวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ606 เด่น 0 2 3 5 6 ออก 606 นะคะเข้ามาครบ 2 ตัวบนเด่น 6 8 9 1 2 ออก 662 เข้ามาครบนะคะ2ตัวบน เด่น 3 5 6 8 9 ออก 665 เข้ามาครบ 2 ตัวบนเด่น 0 2 3 5 6 ออก 962 เข้ามาครบนะคะ2ตัวบนเด่น 8 0 1 3 4 ออก 044 นะคะเข้ามาครบนะคะ3ตัวบนนะคะเด่น 6 8 9 1 2 ออก 221 เข้ามาครบนะคะ2ตัวบน เด่น 8 0 1 3 4 ออก 843 เข้ามาครบนะคะ3ตัวบน เด่น 0 2 3 5 6 ออก 863 เข้ามาครบนะคะ2ตัวบน เด่น 7 9 0 2 3 ออก 209 เข้ามาครบนะคะ3ตัวบน เด่น 7 9 0 2 3 ออก 779 เข้ามาครบนะคะ2ตัวบน เด่น 7 9 0 2 3 ออก 700 เข้ามาครบนะคะ3ตัวบน เด่น 1 3 4 6 7 ออก 377 เข้ามาครบนะคะ3ตัวบน เด่น 9 1 2 4 5 ออก 894 เข้ามาครบนะคะ2ตัวบน เด่น 1 3 4 6 7 ออก 563 เข้ามาครบนะคะ2ตัวบน เด่น 2 4 5 7 8 ออก 687 เข้ามาครบนะคะ2ตัวบน เด่น 7 9 0 2 3 ออก 227 เข้ามาครบนะคะ2ตัวบน เด่น 8 0 1 3 4 ออก 388 นะคะเข้ามาครบนะคะ3ตัวบน แล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะเด่น4 6 7 9 0ออก309นะคะเข้ามาครบนะคะ2ตัวบนนะคะจะสังเกตได้ว่า บางงวดเนี่ยถ้าออกเบิ้ลนะคะเขาก็ยังมาหลักร้อยอยู่นะคะอย่างงวดนี้เนี่ยก็มาหลักร้อยนะคะแล้วก็ งวดที่ออกเบิ้ลนะคะงวดนี้นะคะออกเบิ้ล77นะคะก็มา3หลักร้อยให้อยู่นะคะงวดนี้นะคะออกเบิ้ล00นะคะ ก็ยังมา7หลักร้อยให้อยู่นะคะแล้วก็งวดนี้นะคะออกเบิ้ลนะคะ44นะคะก็ยังมานะคะ0หลักร้อยให้อยู่นะคะฉะนั้นสูตรนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสูตรนะคะที่ มีโอกาสนะคะมาครบ3ตัวบนอยู่นะคะในสูตรนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันนะคะ สูตรนะคะเราจะใช้หลักแสน หลักพัน2ครั้งร้อยบน2ครั้งหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่2 4ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกค่าคงที่6ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ2บวก2เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก7เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก9เท่ากับ0 0บวก5เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก3เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1ลืมเขียนค่าคงที่มาให้นะคะ1บวก2เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7นะคะเราจะได้นะคะเลข5ตัวมาครบ2ตัวบนในงวดนี้นะคะ1 3 4 6 7เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะคะ1 3 4 6 7นะคะลุ้นนะคะมาครบนะคะ2ตัวบนนะคะในงวดประจำวันที่1มิถุนายนนะคะ2568นะคะสูตรกำลังเดินระยะกำลังสวยเลยนะคะ18งวด จะสามารถเดินงวดที่19ได้ไหมเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวแอดไปจับคู่ชุดให้นะคะ
สายสืบของเรา ข้าว่าไม่ได้ ท่านชายฉลาดนะ ข้าคิดว่า การสร้างโอกาสให้องค์หญิงสามจึงจงใจส่งนักดนตรีไปที่จวนท่านหญิงรองเพื่อทำลายชื่อเสียงของนาง แต่ไม่ว่ายังไงท่านก็ต้องสูงมุ่งมาองค์หญิงสามองค์หญิงสามซาบซึ้งขอบคุณท่าน และที่หวังว่า
จับคู่ชุดนะคะจะได้ที่คู่ชุด 3 1 4 1 6 1 7 1 4 3 6 3 3 7 4 6 4 7 6 7นะคะ10คู่ชุดไปกลับนะคะยังไม่รวมเบิ้ลนะคะถ้าเบิ้ลมา1 1 3 3 4 4 6 6 7 7นะคะถ้ารวมเบิ้ลด้วยจะได้ทั้งหมด15คู่ชุดไปกลับนะคะในนี้เนี่ยแอดกันนะคะเบิ้ลชอบส่วนตัวในงวดนี้นะคะ1 1นะคะ เสร็จแล้วนะคะถ้าใน5ตัวนี้นะคะแอดจะคัดมาให้ก่อนนะคะตัวที่แอดชอบส่วนตัวนะคะก็จะมีคู่ชุด31นะคะ41นะคะ61นะคะ71 63 47 67นะคะ จริงๆก็ชอบเกือบหมดทุกชุดเลยนะคะ37นะคะแล้วก็เบิ้ล11นี่คือตัวที่ชอบนะเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆคิดว่าแอดมันเยอะเกินไปนะคะเพราะว่าเหลือแค่46กับ43แค่นั้นเองนะคะที่ แอดไม่ชอบนะคะไม่ใช่ว่ามาไม่ได้นะคะมาได้เหมือนกันนะคะแค่ว่า เป็นตัวเลขนะคะที่แอดอาจจะชอบน้อยกว่าตัวอื่นๆนะคะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคิดว่าเยอะนะคะแอดมีนะคะเมื่อกี้นี้เป็นสูตรที่คัดมานะคะตามความชอบส่วนตัวนะคะเรามาดูนะคะสูตรนี้เนี่ยจะเป็นเลข5ตัวนะคะมาครบ2ตัวบนนะคะสถิตินะคะเดินยาวขั้นเทพเดินยาวขั้นเทพก็คือเดินมาแล้วนะคะ22งวดนะคะยังไม่หลุดเลยนะคะ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก503นะคะในงวดนี้เนี่ยเด่น0 3 4 5 6นะคะออก503นะคะมาครบ3ตัวบนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่4 7 8 9 0นะคะออก309นะคะก็เข้ามาครบนะคะ2ตัวบนนะคะในงวดนี้ได้เลขที่81234นะคะสำหรับคนที่ อยากจะ ได้นะคะคู่ชุดนะคะที่เป็นนะคะ เดินยาวขั้นเทพนะคะแอดจะเอาไปนะคะ เทียบให้นะคะว่าชุดที่เรานะคะถ้าสมมุติว่าเราเอาชุดเดินยาวขั้นเทพนะคะ ไป เทียบชนนะคะกับสูตรที่แอดคัดมานะคะ
คนอย่างท่าน มีความรู้มากมีความรู้สึกดี ทั้งมีสมองแล้วก็มีความสามารถ ก็เป็นสิ่งในสายตาของปุถุชนทั่วไป อันที่จริง ซูมู่ก็เช่นกัน
เรามาดูนะคะตัวชนในนี้นะคะก็จะมี1นะคะ3นะคะ
แค่ลองคิดดูนะไม่ว่าสุดท้าย
แล้วก็4นะคะที่ชนนะคะ
ข้าก็หวังว่าท่านจะทำตาม
1 3 4ถ้าเราจับนะคะก็จะมีที่คู่ชุดนะคะ1 1 3 1 4 1แล้วก็4 3นะคะอันนี้ก็ชอบส่วนตัวนะคะ1 1ก็เลยจับไปให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นนะคะ4คู่ชุดนะคะไปกลับนะคะ
หญิงสาวมีน้ำใจเช่นนี้ข้าน้อยก็ซาบซึ้งอย่างที่สุดแล้วนับจากนี้ไปหากองค์หญิงสามมีเวลาว่างก็มาเยี่ยมข้าน้อยที่
นี่นะคะเป็น4คู่ชุดไปกลับนะคะก็ชุดเดียวกันอยู่แล้วนะคะ3 1 4 1นะคะ4 3ก็จะอยู่ในชุดที่แอดไม่ได้ไฮไลท์ให้นะคะแล้วก็เบิ้ล1 1นะคะ ในนี้นะคะก็ แอดก็จะให้เด่นแบบนี้แล้วกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ1 1 3 1 4 1นะคะแล้วก็กัน4 3เอาไว้นิดนึงก็ดีนะคะแต่ถ้าไม่ชอบนะก็ลองเลือกนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นชุดที่คัดมานะคะชอบในชุดนี้ก็เลือกชุดนี้นะคะแต่ว่าถ้าไม่ชอบในชุดนี้นะคะ อยากจะลองเสี่ยงนะคะที่เป็น เลขเดินยาวขั้นเทพนะคะลองเอาไปจับคู่ชุดดูนะคะว่ามีตัวเลขนะคะที่เพื่อนๆชอบไหมนะคะในนี้นะก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ย